ค่ะ วันนี้เรามาส่งมอบกันถึงที่ไหนครับ น้องเมทัศน์
ชุมโคครับปะทิว
จังหวัด
ชุมพรครับ
นี่คืออีกหนึ่งคันนะคะ ที่เราลงมาที่ใต้นะคะ ชุมพรก็แค่ปากซอยนะคะ คันนี้เป็นการออกแบบของใครเอ่ย น้องเมทัศน์
อันนี้ออกแบบเองครับ แล้วก็ถามความคิดเห็นจากภรรยา
จากน้องกวางนะคะ ก็เราพบกันทางออนไลน์ใช่ไหมครับ ก็ทักทายเข้ามาเลย เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นล็อตสุดท้ายแล้ว ของตัว Euro 4 เราจะไปพบกับ Euro 5 กันในคันข้างหน้านะคะ เป็นยังไงบ้าง กับคันนี้เลย น้องเมทัศน์ความรู้สึกจากใจเลยค่ะ บอก
ใหญ่ครับ
เพื่อนๆ
ตอนแรกคิดไว้ น่าจะไม่โตไม่ใหญ่นะก็เลยก็ใหญ่เหมือนกับรถยกสูงทั่วไปเลย เหมือนรถโฟเหมือนตัวโฟอ่ะ
เรามายืนเทียบได้เลย ลองดูนะคะ เนี่ยน้องเมทัศน์มายืน น้องบอกว่าพี่รถมันใหญ่หรือเปล่าครับ เนี่ยแหละค่ะ
กังวลตอนแรกกังวลมาก
กังวลรถมันจะใหญ่ไหมครับพี่ แล้วเป็นไงคะ พอเห็นรถเป็นไงบ้างเอ่ย
ใหญ่ครับใหญ่
เป็นยังไงครับ
ใหญ่ ใหญ่กว่าทุกรุ่นที่เป็นตัวเตี้ย เพราะว่าอันนี้มันเป็นรถตัวเตี้ยไง
ใช่
สูง
มันเป็นราคารถของรุ่นตัวเริ่มต้นตัวเตี้ย
ครับ
แต่รถ เห็นไหมคะ พอๆกับตัวยกสูง Caliber Black Edition เลย พอเห็นรถจริงจะบอกว่า
สวย
สวยกว่าในรูป ซึ่งเพื่อนๆน้องๆก็จะบอกว่าพี่ในรูปกับรถจริงต่างกันมากๆกับที่เห็นเลยค่ะ เป็นยังไงบ้าง อยากจะบอกว่าไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมเอ่ย
ง่ายครับไปเน้นง่าย
เขามาถึงที่เลย
แต่ไวไวด้วย
ไวครับ คุยปุ๊บ มารุ่งขึ้นถึงเลยนะครับ แล้วก็เซ็นผ่านแบบสบายๆ ถูกไหมครับ
ครับ
ผ่านสบายๆกับอีกหนึ่งคันเพราะน้องดาวสูงมากค่ะ แล้วก็เราก็จะปิดจบด้วย Cab SL Euro 4 คันนี้นะคะ ที่บอกได้เลยว่าลองเข้ามาชมแล้ว ถูกใจไหมครับ หล่อตามแบบที่ต้องการไหมครับ
ได้ครับสวยสวยอยู่สวย
นี่นะครับ
ชอบความใหญ่ของมันครับ
นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่แล้วก็เรื่องของเรื่องก็คือน้องเมทัศน์ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้นิสสันอยู่แล้ว
ครับผมใช้นิสสันมาครับคันก่อนหน้านี้ก็นิสสันนะ
ถูกไหมครับ คันต่อไปก็ต้อง
นิสสันอยู่แล้ว
นี่แหละค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงยืนยันที่ต่อจากน้องจิรัตน์นะคะ FC นิสสันจริงๆ เท่านั้นจริงๆ ถึงใช้เลือกที่จะใช้นิสสัน วันนี้เราก็เดินทางมาส่งมอบฟรีถึงที่อีกหนึ่งคันค่ะ ขอบคุณ
ครับ
น้องเมทัศน์นะคะ แล้วก็น้องกวางนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับรถคู่ใจคันใหม่คันนี้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ